โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผม RailGunZ กันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Princess Connect นั่นเองนะครับผมแล้ววันนี้นะครับเกม Princess Connect นะครับก็อัปเดตตัวละครใหม่เข้ามาครับแต่รอบนี้ไม่ใช่ตัวละครกาชานะ แต่เป็นตัวละครพิเศษนะครับนั่นก็คือคารินนั่นเองนะครับผมสาวแว่นผมเขียวประจำกิลด์นะครับผมที่หลอกเอาเพชรของพวกเราไปกี่หมื่นกี่แสนแล้วก็ไม่รู้นะครับผมโอเคก็วันนี้นะครับเกม Princess เนี่ยก็อัปเดตให้น้องเนี่ยเป็นตัวละครให้พวกเราได้เอามาใช้ได้เอามาเล่นกันนะครับผมแต่ความพิเศษก็คือตัว น้องคารินเนี่ยนะครับจะไม่ใช่ตัวละครที่อยู่ในตู้กาชานะครับผมหรือว่าสามารถปลดล็อกได้จากเนื้อเรื่องทั่วๆไปนะครับผมตัวน้องคารินเนี่ยนะครับ จะมีเงื่อนไขการปลดล็อกพิเศษนะครับผมโดยเริ่มแรกเลยนะวิธีที่จะเข้ามาปลดล็อกที่หน้าตัวคารินนะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกที่หน้าตัวละครเข้ามาก่อน นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาจนถึงล่างสุด จะมีคำว่าตัวละครพิเศษนะครับผมก็ค่อยคลิกเข้าไปที่ตัวคารินนะครับผมโอเคทีนี้เงื่อนไขที่ต้องใช้ในการปลดล็อกคารินอ่ะคืออะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็คือมานาที่ต้องใช้นะครับผม คารินนะครับจะต้องใช้มานา500ล้านมานานะครับผมแต่ผมเชื่อเลยว่าเพื่อนๆที่เล่นกันมานานเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมานาล้นและแล้วก็เก็บอยู่ในกระเป๋าของน้องโคโคโรกันแล้วด้วยนะครับผมอย่างของผมเนี่ยก็ตุนจนมันแบบทะลุ999ไปแล้วนะครับผมโอเคก็เอามาใช้กันนะครับผม วิธีกดนะครับผมเราก็สามารถกดปุ่ม Max ตรงนี้ได้เลยนะครับผมถ้ากด Max เนี่ยมันก็จะ ใส่จำนวนมานาลงไปอัตโนมัติเลย500ล้านมานานะครับผมโอเค อันนี้ผมใส่ลงมาแล้วผมก็ติดตั้งก่อน นี่ครับเห็นไหมครับจาก999ล้านเนี่ยจะเหลือแค่400ล้านละนะครับผม โอเคต่อไปนะครับ Memory Piece ที่จะต้องใช้ติดตั้งนะครับผมจะต้องใช้ถึง 3,000 Memory Piece นะครับผม ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้เศษเกลือนะครับผมจะต้องใช้5ชิ้นต่อ1เศษนะครับMemory Piece นะครับก็คือตัวละครสาวๆนะครับที่เราอัพขึ้น5ดาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้เนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าแบบโหเราจะต้อง ใส่ Memory Piece ของตัวละครที่เราฟาร์มมาแบบเนิ่นนานเลยนะครับในการปลดล็อกน้องคารินหรอเพราะว่า ตอนนี้มันก็มีระบบเซนโยเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ตัวละครบางตัวเนี่ยจะต้อง เริ่มมีระบบ6ดาวเข้ามาแล้วนะครับก็จะต้องใช้ Memory Piece พวกนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับผมก็เลยจะมาแนะนำแนวทางว่าควรเอา Memory Piece จากไหนมาใช้เป็นพิเศษนะครับ ก็แนะนำว่าควรเป็นตัวละครที่ 1เลยนะครับ เพื่อนๆปั้น 5 ดาวแล้ว 2นะครับ ตัวละครตัวนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เซนโยนะครับ และเงื่อนไขอีก1อย่างนะครับ ที่ผมแนะนำเลยก็คือ ตัวละครตัวนั้นควรหาซื้อได้จากร้าน dungeon นะครับผมควรใช้เหรียญจาก dungeon เพราะว่าอะไรเพราะว่า1เลยตอนนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าตัวละครจาก dungeon ไม่ว่าจะเป็นอายุมิมัตสึริมิซาโตะอะไรก็ตามเนี่ยนะครับเพื่อนๆปั้นขึ้น 5 ดาวหมดแล้วนะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเหรียญ dungeon เนี่ยมันหาง่ายนะครับ เพื่อนๆกด Clear รายวันเนี่ยก็ได้แล้วนะครับ ตั้ง 8,000 เนาะ อย่างของผมเนี่ยก็ฟาร์มมาแบบโอ้นานมากเลยนะ จนมี2,200,000 เหรียญนะครับผม ซึ่ง เราเนี่ยก็จะทยอยซื้อนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปนะว่าควรเป็นตัวละครที่ ไม่จำเป็นต้องใช้เศษในการอัพเซนโยเพราะว่าตัวละครบางตัวเนี่ยถ้าอัพเซนโยขึ้นไปแล้วมันจะอ่อนลงนะครับ อย่างเช่นตัวละครใส่ sup เพราะว่าอุปกรณ์ของ support เนี่ยมันจะไปบวกค่าพลังป้องกันเกจ TP เนี่ยมันจะเด้งช้านะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครที่ แนะนำเอามาใช้ได้นะก็จะมีของตัวน้องมิซาโตะนะครับ มีน้องอายุมิ นะครับ มีน้องยูคาริน้องมาโฮะนะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครใส่ sup นะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบอัพเซนโยขึ้นไปจน max อะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยจากที่ผมมองนะ ผมจะเอามิซาโตะมาใช้ก่อนนะครับผม อย่างของมิซาโตะเนี่ยผมก็จะมี377 เศษอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาทยอยกรอกกันเรื่อยๆนะครับผมโอเค อันนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำ loop วนไปนะครับ อันแรกก็คือติดตั้ง อันที่2นะครับผมก็เลื่อนหาเศษของตัวน้องมิซาโตะนะครับ แล้วก็ใส่ลงไป อยู่นี่นะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีปุ่ม max ให้เพื่อนๆกดนะครับ ก็สามารถกดออกมาใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ใส่มิซาโตะก่อน 377 เศษนะครับ ผมก็ใส่ไปเลยนะครับผม อาจจะเห็นว่าตัวเลขขึ้นมาละ 377 จาก 3,000 นะครับ ก็เดี๋ยวทำวนไปเรื่อยๆนะครับผม หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ จะเร็วกว่านี้นะครับ ก็คือเพื่อนๆเนี่ยถ้าตัวละครที่มาจาก dungeon นะครับ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยปั้นขึ้น 5 ดาวเรียบร้อยนะครับ อัพเซนโยจน max เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ขึ้น 6 ดาวเรียบร้อยในบางตัวนะ ก็ซื้อกวาดทีเดียวไปเลยนะครับ อย่างเช่นวิธีนี้นะครับไปที่หน้า dungeon นะครับ แล้วก็กดกวาดแบบนี้มาเลยนะครับ ก็จะเร็วขึ้นหลายเท่าตัวเลยนะครับ ผมก็ไม่ต้องมานั่งกด refresh อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งผมก็มองว่าวิธีเนี้ยจะค่อนข้างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะว่าได้ทีก็ทีละ 40 นะครับ แล้วก็จำนวนครั้งที่ต้องใช้ในการ reset เนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับผมก็เดี๋ยวทำวนไปนะครับผม อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกรอกเศษลงไปก่อนละกันเนาะ ตอนนี้เศษตั้งต้นเนี่ยที่ผมมีนะครับผม ตัวละครที่มาจาก dungeon มีใครบ้างนะครับผมก็จะมียูคาริ มีคูกะนะครับ มิซึกินะครับผม มาโฮะนะครับแล้วก็ อายุมิเนาะน้องอายุมิ นี่ นะครับแล้วก็อีกคนนึงก็น้องริน โอเคเรียบร้อยนะครับก็ใส่ลงไปตอนนี้เนี่ยโอ้โหใส่ทีเดียวนะครับผมขึ้นมา 1,600 ละ ก็เดี๋ยวเราซื้อวนไปนะครับผมตอนนี้ปลดมาเป็น 1,656 แล้วนะครับ แล้วก็อ๋อ โทษทีลืมนะฮะมีน้องมัตสึรินะครับ แล้วก็น้องโนโซมิ น้องโนโซมินะครับน้อง อาคารินะครับ แล้วก็มิซาโตะ โอเคน่าจะครบแล้วเดี๋ยวถ้าลืมเดี๋ยวมากรอกอีกเพิ่มอีกทีเนาะ โอเคมาก็เดี๋ยวเราไปซื้อวนกันนะครับผม นี่ มีแคลอีกคนหนึ่งผมลืมไปเลย นะครับโอเคก็เดี๋ยวผมขอ skip การซื้อไปก่อนนะครับผมไว้เดี๋ยวถ้าครบ 3,000 แล้วนะครับเดี๋ยวเรากลับมาอีกทีหนึ่งนะครับผม
A few moments later.
โอเคเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถซื้อได้ในร้าน dungeon เนี่ยผมซื้อจนตัวละครทุกตัวเนี่ยมีเฉลี่ยอยู่ที่125เศษนะครับผมตะกี้เนี่ยนะครับน้องคารินของผมเนี่ยยังขาดอีก 1,400 เศษเนาะแล้วก็ในร้าน dungeon เนี่ยมีตัวละครที่อยู่ในร้านนะครับทั้งหมด11ตัวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหารกันนะครับจะอยู่ที่เฉลี่ย125เศษนะครับผมโอเคก็ตอนนี้เนี่ยผม ซื้ออะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาปลดล็อกน้องคารินกันดีกว่านะครับผม โอเคจะอยู่ที่ตอนนี้เนี่ย 2,000 เศษแล้วนะครับก็มาลุยกันต่อเลย นี่ไงมีน้องแคลที่ผมลืมนะครับ มีน้องโยคาริน้องคูกะนะครับน้องโนโซมิน้องมิซึกิ อายุมินะครับแล้วก็มิซาโตะนะครับผมโอเคเรียบร้อยครบ 3,000 เศษนะครับก็ติดตั้งไปเลยนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เนี่ยก็ปลดล็อกน้องคารินเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ก็ปลดล็อกเลย นี่ สำหรับน้องคารินเนี่ยผมก็จริงๆมีลองดูของฝั่งญี่ปุ่นมาแล้วนะครับก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้าง meta พอสมควรเลยนะครับใช้ในหลายๆคอนเทนต์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับตัวน้องคารินนะครับผม โอเคสำหรับตัวละครนะครับหลังปลดล็อกเนี่ยจะได้มาที่1ดาวนะครับผม เพราะฉะนั้นเราจะต้องใช้เศษเกลือในการซื้อ Memory Piece ของตัวน้องคารินเองนะครับเพื่อที่จะปั้นขึ้นเป็น2ดาวถึง5ดาวนะครับผมก็จะโดนไปอีกเยอะเลยนะครับผม ทีนี้เนี่ยสำหรับจำนวนดาวที่เหมาะสมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีเศษเกลือจำกัดนะครับผมก็แนะนำว่าทำถึงแค่3ดาวก็พอนะครับผมเพราะว่ามันสามารถปลดล็อกในเรื่องความสัมพันธ์จนถึงเลเวล8ได้ด้วยนะครับที่3ดาวเนาะ แต่ถ้าสมมติใครมีทรัพยากรเหลือเฟือนะครับจะปั้นขึ้น5ดาวก็ได้นะครับผมเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีระบบลดดาวนะครับผมส่วนเรื่อง rank ของตัวละครนะครับก็สามารถปั้นใส่สุดได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีระบบ rank โบนัสนะครับทำให้เกรด TP เนี่ยเด้งเร็วเป็นพิเศษนะครับผมก็สามารถปั้นขึ้นสุดได้เลยนะครับผม โอเคครับอันนี้นะครับก็จะเป็น วิธีแนะนำแนวทางการปลดล็อกของน้องคารินนะครับผมซึ่งเป็นตัวละครพิเศษตัวแรกของเกม Princess Connect เลยนะครับโอเคเดี๋ยวต่อมานะครับก็จะเป็น Highlight การอัพเลเวลความสัมพันธ์ของน้องคารินนะครับตั้งแต่เลเวล1จนถึงเลเวล8นะครับซึ่งเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขอปิดเสียงตัวเองนะครับแล้วก็ปิดเพลงเอฟเฟกต์ของคลิปนะครับเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เสพอรรถรสเสพเนื้อเรื่องของน้องคารินเลยนะว่าแต่ละเลเวลเนี่ยน้องพูดกับ คิชิคุงว่ายังไงบ้างนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับผม
ギルドハウスの管理人として出会ってから、あなたにはいろいろな案件で助けていただきましたね。これからも頼りにしているので、よろしくお願いします。現場に出ると、あなたたちのありがたさが身に染みます。この貴重な経験を生かして、ギルド管理協会の業務フローを改善して、恩返しさせていただきます。仕事柄、たくさんの冒険者さんを見てきましたが、あなたのような方は初めてです。人脈という言葉では足りないくらい、たくさんの縁を持っていますよね。あなたのそういうところが羨ましいなって思うんですけど、私では真似できそうにありませんね。
だからせめて、あなたが紡いできたたくさんの縁の中の一つとして、私もあなたのお手伝いができたらいいなって、そんなことを思ってるんです。書類の山を片付けるのは無心になれて楽しいですけど、現場に出て汗を流すのもいいものですね。あなたの邪魔にならないよう精一杯頑張ります。体を動かすのはあまり得意じゃないんですけど、あなたと冒険するために鍛えるのも良さそうですね。その時はあなたにコーチの依頼をさせてもらいます。冒険者さんが引き受ける依頼によって、その人の性格が想像できたりするんです。あなたの性格は、私だけの秘密です。これまでもずっとあなたの活躍は遠巻きだったり報告書で見てきましたが、隣で見るとまた違った印象になりますね。あ、もちろんあなたの報告書に嘘偽りがあるとかじゃないですよ。ただ、報告書には載らないような細かいところにもいろいろな冒険があったんだろうなって。私のお仕事は裏方ですし目立ちませんけど、あなたの冒険の第一歩だと思うと気が引き締まります。これからも末永くお手伝いさせてくださいね。
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ วิธีการปลดล็อกน้องคารินฉบับเจ็บตัวน้อยที่สุดนะครับผม ส่วนเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของน้องตอนปลดล็อก 3 ดาวแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่าน้องเนี่ยมีความสวยมากๆนะครับผมถ้าไม่ติดว่าเอาเพชรของพวกเราไปเยอะนะครับผมโอเคครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆถ้าชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับและถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Princess Connect หรือว่าเกมอื่นๆก็ตามก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผม RailGunZ นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ